เฮ้ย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 ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้พวกผม TCY Gamer อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองตอนนี้เราอยู่ใน map Shawarma นั่นเองซึ่งก็คือวันนี้เราได้รับบทนะครับเป็นพนักงานของร้าน Shawarma นั่นเองก็เป็นแบบแนว Horror นะครับก็เหมือนจะเป็นการอัปเดตใหม่นะครับก่อนหน้านี้เหมือนที่เราเล่นไอ้มันเป็นร้านเคบับอะไรสักอย่างนี่แหละครับตอนนี้อ่ะตอนแรกเราก็มาเดี๋ยวเราเปิดร้านกันก่อนเลย
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
อ่ะ ยินดีต้อนรับสู่การทำงานตอนกลางคืนที่ร้านชา วาม่านะ
Let's start with the basics.
อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เราเปิดเตาปิ้งย่างลูกค้า
Step one, turn on the grill.
ชอบเนื้อร้อนๆใช่
Customers just love their shawarma hot.
ไหม อ่านี่ อ่ะเปิดสวิตช์อ่าโอเค
Great! Now open the window.
อ่าตอนนี้เปิดหน้าต่างแจ้งให้ทุก
Let everyone know you're ready.
คนทราบว่าเราพร้อมแล้วอ่าโอเคอันนี้มา
Before serving, be sure to read the safety rules.
ก่อนที่จะเริ่มการบริการอย่าลืมอ่านกฎความปลอดภัย
They're super friendly,
พวกเขาเป็นมิตรมากเหมือนกับ เรา
just like we are.
อ่าฮะในกฎระเบียบไม่ใช่อ่าไหนกฎระเบียบอันนี้เหรอปิดหน้าต่างถ้าคุณไม่ต้องการให้บริการลูกค้าเสิร์ฟลูกค้าปกติไอ้ขีดแดงๆนี่คือห้ามใช่ไหมไอ้ขีดแดงๆน่าจะคือห้ามนะปิดหน้าต่างกับพวกเขาเป็นความผิดพลาดอ๋อถ้าลูกค้าปกติเนี่ยเราห้ามปิดนะครับอย่าให้บริการลูกค้าที่ผิดปกติการให้บริการแก่พวกเขาเป็นการผิดพลาดอ่าแต่ละความผิดพลาดจะเรียกผู้ตรวจสอบมาหากมีมากเกินไปพวกเขาจะแก้ไขคุณซึ่งไอ้แก้ไขเนี่ยผมไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันแก้ไขอะไรอันนี้คืออะไรให้บริการลูกค้าศูนย์ อันนี้คืออะไร
And while you wait, free to watch T V or listen to the radio.
ยินดี ต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืนเห รอ
Music keeps the mood up.
งดสงบ และปฏิบัติตามกฎถ้าลูกค้ารอยยิ้มขึ้นมา
Friendly reminder, don't look into their eyes.
เอาโซดาให้เขา อ๋อ
It's more fun that way. Have a wonderful shift.
กล่องที่เปียกและ เครื่องที่ให้คุณต้องการปิดผนึก
Smile, serve, and everything will be just perfect.
มีบทอะไรให้ เรา ยิ้มให้บริการทุกอย่างเป็นราบรื่นพวกเขากำลังเดินทางมา
They're already on their way.
อยู่ อ่ะโอเคเอาเอาหายไปละอ่ะเดี๋ยวเราอ่านอันนี้ต่อทุกวันศุกร์รอบสองนาฬิการถที่ไม่มีคนขับจะมาถึงนั่นคือการตรวจสอบอ๋อโอเคโอเคอืมโอเคโอเคนี่น่าจะรออ่านี่ไงลูกค้ามาแล้ว
Long day on the road.
ลูกค้าเอ้าวันนี้มันยาวนานบนถนนนะ
One shawarma and
ซาวมาและโซดาหนึ่งแก้วอ่ะซาวามาและโซดาหนึ่ง แก้วอันนี้ปะ
soda. That'll be two.
แน่นอนสองร้อยอ่ะอีกสักครู่จะพร้อมแล้วอ๋อโอเคเขาโอนตังเลย
All right, I'll wait.
นะ อ่ะเอานี่มา มาวางใส่โอเคเอ้ยมันเหมือนเกมเคบับที่เราเคยเล่นเลยนะใช่อ่ะนี่ใส่ไปแล้วก็อันนี้คืออะไรนี่คือผักปะไม่ใช่ผักน่าจะเป็นชีสเหรอหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันอ่านี้น่าจะผักร้อยเปอร์เซ็นต์ละโอเคอ่ะทีนี้เนื้อเหรออันนี้น่าจะเป็นเนื้อนะใช่ปะที่มันต้องขูดขูดอ่ะขูดออกมาใช่อ่ะอันนี้นานอยู่นะอ๋อเพิ่มเนื้อก็คือถ้าเนื้อตรงนี้หมดทุกคนเราต้องไปเพิ่มเนื้อตรงนี้โอเคอ่ะ กิ้ง ช ชาวมา อะ เอาให้ลูกค้า นี่คือชาวมาของคุณยังร้อนอยู่ อะ แล้วก็มีโซดาใช่เปล่า? ใช่ไหม? อ้าว อ้าว หมดแล้วเหรอ เห็นบอกเอาโซดากับอันนี้
You saved my night.
ปิดประตูหลังก่อน โอเค อืม อะ ทีนี้เราก็ต้องรอลูกค้านะครับ อันนี้ อันนี้เป็นวันศุกร์พอดีนะทุกคน ตามกฎของเขา เนี่ย เห็นเปล่า สองนาฬิกาเขาบอกว่าจะมีคนมา ที่ไม่มีรถนะ ไม่มีคนขับอะ จะมาตรวจสอบ ซึ่งผ่านประตูหลัง อ้าว ลูกค้ามาพอดี
Two shawarma.
ชาวมาสองชิ้น ไม่มีเตาปิ้ง โอเค เข้าใจแล้วครับ สามร้อย โอเค เอาเงินเข้าไวมากทุกคน โอเค ไหน ทำยังไง เหมือนเดิมเปล่า? อืม โอเค ถ้าเหมือนเดิมก็นี่ใส่ ใส่อันนี้ อ้าว ไม่ต้องใส่ โอเค อ๋อ ยังมีสอนอยู่ อ่า โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ อ๋อ เราลืมขั้นตอนนี่หว่า เออ แล้วก็ใส่ผัก ตามด้วยเนื้อ โอเค แล้วก็กลิ้ง ไอ้กลิ้งยังไม่แน่ใจว่า น่าจะม้วน ๆ ๆ เฉย ๆ แหละ อืม อะ เอาให้ลูกค้า แล้วก็มีอีกอันหนึ่งใช่เปล่า เขาเอา สอง อัน เออ แล้วเมื่อกี้เอา หนึ่ง อัน ทำไมมัน ทำไมได้แค่อันนี้ ทำไมได้แค่ สองร้อย เออว่ะ ก็ผัก โอเค แล้วก็เนื้อ โอเค นี่ สูตร สูตรสำเร็จรูปนะทุกคน ใครจะเปิดขายก็เปิดขายได้เลยนะ อ่า โอเค นี่คือชาวาน่าของคุณนะครับ นุ่มและเรียบเนียนขอบคุณ อา โอเค ๆ อ่ะ แล้วเราเติมเนื้อรอเลยแล้วกันระหว่างวัน อ้าว เติมเนื้อไม่ได้ โอเค อ่ะ อ่านกฎเพิ่มก่อน หากเนื้อบนไม้ขูดเริ่มเต้นและคราง ปิดเตาและออกไป อย่าฟังเสียงในเนื้อสัตว์ พวกเขาต้องการให้คุณอยู่เท่านั้น ถ้าผู้ชายไม่มีหน้าเข้ามาสั่งเสิร์ฟ ห้ามมองไปที่หน้าเขา อ๋อ ลูกค้าบางคนไม่สามารถให้บริการได้ ปิดหน้าต่างทันที ฮึ ฮึ เฮ้ย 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 คอ คอเบี่ยงเมื่อกี้
Shawarma.
อาหารชิ้นหนึ่งกับ อันนี้ไม่น่าใช่คนปกติเปล่า?
Yes, one shawarma.
ปิดได้ไหม? อันนี้เราไม่ให้บริการได้เปล่า? ร้อยห้าสิบ สำหรับเราทั้งคู่
You close.
คุณคุณปิดหน้าต่าง ปิดดิ คอหักมาขนาดนั้น ใครจะไม่ ปิด
But he's still.
แต่เขายังอยู่ในนั้น เฮ้ย
He never.
เขาไม่ได้ออกไป เฮ้ย หรือว่าจะเข้าเข้ามาเหรอ?
Never leave.
เราไม่เคยไป เฮ้ย เสียง เสียงเคาะ เสียงเคาะประตูข้างหลัง อันนี้อะไรนี่ กล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดเปล่า? อ้าว หาย เฮ้ย ประตูหลังก็ไม่มี น่าจะไปแล้วเปล่า? โอเค น่าจะไปแล้ว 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 โอเค เปิด ไปแล้วใช่ไหม โอเค ไปแล้ว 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 เฮ้ย นี่ไงลูกค้าคนใหม่ ฉันทำงานที่โรงน้ำมันแถวนั้นน่ะ อืม ให้ฉันได้รับซาวน่าและซอสพิเศษ แน่นอน ร้อยห้าสิบ อ่า โอเค โอเค ร้อยห้าสิบ ซาวน่า ซาวน่า โอเค ชึบ ปกตินะ ไม่มีคอหัก แขนหักนะ ไม่มีคอหักแขนหักนะ โอเค โอเค ใส่ ใส่ผักครับ ใส่ผัก ใส่ผัก สูตรเดิม สูตรเดิม สูตรเราไม่มีอะไรเยอะ เอาเนื้อหมดละ เดี๋ยวเราเติมเนื้อไว้ก่อนดีกว่า เอาเติมเนื้อไม่ได้ด้วย ต้องรอเนื้อหมดใช่ไหมเนี่ย อ่ะ กิ้ง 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 โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ
Go.
นี่ของคุณ เฮ้ย เหมือนปากแตกใช่ไหม
Man,
ไม่ใช่เหรอ หรือมันเป็นรอย เอ้ย มันเป็นมุมกล้องปะ น่าจะมุมกล้องเฉยๆนะ อืม เฮ้ย นี่ มีกฎ พวกกฎ เติมเนื้อไม่ได้ทุกคน อ่ะ นี่ไงเติมได้แล้ว เดี๋ยวเติมเนื้อไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้ามาไม่มีเนื้อเติม แล้วก็ต้องเสียเวลามาเติมอยู่ดี โอเค อันนี้ลูกค้ามาละ สวัสดี อาหารชิ้นเดียว กรุณา หึ อาหารชิ้นเดียว ร้อยห้าสิบ โอเค เยี่ยม ขอบคุณ มันหอมมากแล้ว โอเค เงินเข้าละ โอเคครับ มา ก็ใส่เหมือนเดิม เอ้ย แสดง พวกนี้มันมีหมดไหมเนี่ย ไม่เห็นลดลงเลย น่าจะไม่มีปะ น่าจะไม่มีหรอก โอเค แต่ไม่มีใครสั่งโซดานะ เนี่ยมันมีโซดาอยู่เห็นปะ อยู่ในตู้เนี่ยเต็มเลย ไม่มีคนสั่งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวกิ้งไปเลย โอเค อ่ะ เรียบร้อย
Order.
นี่คือคำสั่งของคุณครับ คุณผู้หญิง เยี่ยม มันทำให้ค่ำคืนฉันดีมากเลย แต่ว่าแถวนี้มันก็มีร้านเราร้านเดียวนะ ไม่มีร้านอื่นเลยนะ เนาะ ข้างในก็เป็นในเมืองอะ เหมือนเราอยู่นอกๆริมๆทุกคน เออ เนี่ยวันศุกร์ วันนี้ก็ยังวันศุกร์อยู่ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็น เอ้ย ห้าทุ่มนั่นแหละ พูดง่ายๆ ห้าทุ่มกับเที่ยงคืนละ อ่ะ คุณลูกค้ามาอีกแล้ว อ่ะ ซาวน่าหนึ่งชิ้น ไม่ได้กินตั้งแต่อาหารกลางวัน อันนี้น่าจะเป็น
All right.
คุณหมอพยาบาลปะ โอเค ร้อยห้าสิบ โอเค อุ้ย ขายดีนะ เอาจริง ทุกคน ลูกค้าเข้าตลอด ไม่ขาดสาย บางทีก็อาจจะไม่มีลูกค้า ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายถึงลูกค้าแบบนั้น หมายถึงลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้า สับสนป่ะ ลูกค้าที่ไม่ใช่ลูกค้า เออ อ่ะ กิ้ง กิ้ง สูตรเดิม สูตรเดิม ไม่มีเปลี่ยน อ่า เรียบร้อย นี่ของคุณครับ
Finally,
ในที่สุดก็มีกลิ่นหอมที่ดีมาก โอเคครับ ขอบคุณครับ หึ อะไรข้างหลังเมื่อกี้ โอเค โอเค น่าจะไม่มีลูกค้าเพิ่มนะ แล้วเพิ่มเนื้อรอได้ไหม ไม่ได้ น่าจะต้องรอหมดทุก ทุกคน ต้องรออันนี้เนื้อหมดครับ เนี่ยลูกค้าก็ไม่มา ไง คนแก่ คนแก่ แต่เรายังไม่เห็นตามกฎอันนี้เลยนะ
One fifteen.
ฮึ เสียงแปลกๆ คนแก่แต่เสียงเหมือนผู้หญิง อืม
F A.
อ๋อ นี่ไงเสียงผู้ชายแล้ว ชอบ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  แล้วเอาอะไรอ่ะ อ้าว ร้อยห้าสิบ โอเค ร้อยห้าสิบ น่าจะเคบับนะครับ ร้อยห้าสิบ แปลกๆนะ เฮ้ย เสียงเคาะ ใช่ไหม อ้าว หูฝาดไปเองมั้ง เหมือนเสียงเคาะอยู่ข้างหลัง น่าจะหูฝาดแหละ โอเค โอเคครับ อ่ะ เก่งเก่งเก่ง โอเค เคบับ เรียบร้อยครับ
Here you go.
นี่ของคุณครับ
Sure, hey.
ไหนปะ มันเหมือนเสียงผู้หญิงอะทุกคน
Oh, hey.
เสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายปนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ โอเค ลูกค้าผ่านไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ยังไม่ถึงตีสองนะ อ่ะ ลูกค้าอีกหนึ่งคนน่าจะมาแล้วนะ หรือเดินผ่านไปเฉยๆ โอเค ลูกค้าน่าจะ ลูกค้าเราเนี่ยแหละ อุ๊ย ลูกค้าเข้ามาดีอะ เปิดร้านเคบับเลยไหมแบบเนี้ย อืมสวัสดีอาหารชิ้นเดียว
Hey, one shawarma.
กรุณา โอเค ครับ
Go out for a late night.
ร้อยห้าสิบ แน่นอนไปเดินเล่นตอนดึก เอาจริงก็ค่อนข้างน่ากลัว
Honestly,
ในตอนกลางคืนที่นี่นะ
scary out here at night.
แต่ว่าเออ
But, well, your shawarma's worth the risk.
สำหรับคุณมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงอะนะ
Got it, that was one
จ่ายแล้วนั่นคือ ร้อยห้าสิบบาทครับ โอเค
Just
เงินเข้า เงินเข้าอาหารครับ เงินเข้าอาหาร ไป
Alright, I'll wait.
โอเค ฉันจะรอ โอเค รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่ง ไม่นาน ไม่นาน ร้านเราไปขายแค่อย่างเดียว ไม่นานหรอก <chuckles> ร้านเราไปขายแค่อย่างเดียว ไม่นานหรอก โอเค โอเค เรียบร้อย เนื้อหมดนะทุกคน นี่คือสัมมนาของคุณยังร้อนอยู่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีรายได้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราเติมเนื้อเลย เนื้อหมดละ
Thanks, now the shadows don't look that bad.
อืม อ่ะ รอนานมาก ไอ้เติมเนื้อเนี่ย ไม่รู้มันนานอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้านะ เป็นเวลาเที่ยงคืน สามสิบสาม นาที อ่ะ ลูกค้า เอ้า เพิ่งซื้อไปนี่ พยาบาล สวัสดี อาหารชิ้น เดียว
Please.
โอเค รับหมด
That's
ร้อยห้าสิบ บาทครับ
fifty.
ขอบคุณ มันหอมมาก มันยังยังไม่ยังไม่ได้ให้เลยไม่ใช่เหรอ
This smells amazing.
ยัง ยังไม่ได้ขายให้เลยไม่ใช่เหรอ <chuckles> เออ อ่ะ โอเค นี่ เสิร์ฟ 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 แล้วก็ใส่เนื้อ อ่ะ เรียบร้อย โอเคครับ เรียบร้อย นี่คือคำสั่งของคุณครับคุณผู้หญิง อร่อยเหมือนเคย เพิ่งซื้อไปก่อนหน้านี้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง กลับมา กลับไปอีกแล้ว เออ เฮ้ย อะไรอะ เชี่ยอะไรเนี่ย เพิ่งเห็น อะไรฟะน่า โคตรเหรอ
Two shawarma no grill.
ซาวน่าสองชิ้นไม่มีเตา
Got it, three hundred.
มันคืออะไรอ่ะทุกคน คนปะ อย่าไปใกล้เลยดีกว่าถ้างั้น โอเค โอเค ตกใจหมด เพิ่งเห็น หรือมันมีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เออ โอเค โอเค ชึบ อ่ะ กิ้ง คุกกันแหละ เออ หมุน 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 ม้วน ม้วน โอเค สองชิ้นนะ มันก็ยังไม่ไปนะทุกคน ครึ่งตัวปะ เห็นแต่แขน โอเค อย่าไปใกล้มันเลย เอาจริงผมวิ่งแล้วนะ เออ ให้ผม ผมวิ่งแล้วไม่อยู่แล้วนะ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วหนึ่ง เออ อ่ะ คุกมาเลย กิ้งแหละ โอเค
Here's your shawarma.
นี่คือโซน่าของคุณครับ เออ มันยืนแล้วทุกคน
Soft and
เฮ้ย เอาไงอะ วิ่งออกเลยไหมอะ เอาเมื่อกี้ยังอยู่แค่ครึ่งตัวอยู่เลย เฮ้ย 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 เชี่ย ขออภัยนะครับ อย่าเลยนะทุกคน ปิดร้านออกไปเลยได้ไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้วไม่ขายแล้ว อ่านกฎได้ไหม มีกฎอะไร มีกฎคนแปลกหน้าอยู่ปะ ในกรณีที่ความผิดปกติหรือไม่รู้จัก ตอบสนองไม่คุกคาม ใช้มาตรการที่เหมาะสมที่สุด
Hiya, one shawarma.
อย่าเปิดประตูหากไม่จำเป็นและ ตรวจสอบและ
Training is nothing without proof.
ติดต้อง กล้องตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าเหรอ
Great, that will be one hundred fifty.
เอ่อ ลูกค้าบางคนไม่สามารถปิดหน้าต่างทันที ผมว่าอันตรายแล้ว ไงดี ก็ต้องขายอ่ะ เออ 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 ไอ้นี่ก็ไม่ปกติแล้ว เออ อ๋อ ปกติหรอก น่าจะปกติหรอก เอากี่ชิ้นได้พ่อหนุ่ม เมื่อกี้ลืมดูเลย มัวแต่ดูไอ้เนี่ย เอาขายไปก่อนแล้วกัน ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่ไอ้ขาวๆที่มันหายแวบไปเนี่ย อันนั้น อันนั้น อันนั้นน่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่ อ่า และเนื้อหมดด้วยทีนี้ แย่แล้วทุกคน นี่ครับของคุณ
Plus.
โอ้ ด้วยซาวาน่าตัวนี้ฉันได้รับ
Shawarma.
พลังแท้แล้ว
I've reached true strength.
โอ้โห ฝึกยุทธซะด้วย ยังไงดี มันจะพุ่งใส่เราปะเนี่ย แล้วเนื้อหมด แล้วเนื้อหมด เติมเนื้อ เติมเนื้อ <chuckles> เติมเนื้อ น่าจะไม่ทำอะไรเราปะ เออ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร เฮ้ย ไม่ทำอะไรเรา เฮ้ย ไอ้นี่คนดี เปล่าวะ <chuckles> โอเค ได้เนื้อแล้ว
Hello again.
สวัสดีอีกครั้งนะหนึ่งชิ้นซาวาน่า
One shawarma, please.
โอ เค โอเค
Mentioned here before.
โอเค หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะ
Before, yes, before.
โอ้
It tasted warm.
รสชาติ อบอุ่น
I like
โอเค ไอ้นี่มัน มันน่าจะยังออกมาไม่ได้นะคน ดูดิ มันออกมายังไม่ถึงทั้งตัว เออ น่าจะออกมาไม่ได้ โอเค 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 เฮ้ย อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน ชิวๆ เออ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก อ้าว ยังไม่หยิบอีกเหรอ เอาใส่ไม่ได้ เอาใส่แล้วนี่ โอเค โอเค อ่ะ ใส่ผัก ทีนี้ใส่ผัก เฮ้ย โอเค ยังอยู่ที่เดิม โอเค หมุน หมุน โอเค อันนี้ของคุณครับ
Here you go.
เฮ้ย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 
Warm again.
เฮ้ย ตกใจหมด <chuckles> ตรวจพบผิดหลายครั้ง ขีดจำกัดที่ยอมรับได้ถูกเกินแล้ว ผู้ตรวจสอบถูก จัดสรรมาเพื่อ
You already made me one.
แก้ไข อ๋อ นี่ได้ อ๋อ ไอ้นี่คือ ผู้ตรวจสอบเหรอ
I never finished.
อ๋อ โอเค อ่า โอเค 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 ก็เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมสำหรับเกม อันนี้ อะไรนะ Savanna อ่า Savanna ก็เป็นการอัปเดตใหม่เนาะ เออ ก็ถ้าสนุกกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย